สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับมาพบกับครูพี่เอ็กอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งในวันนี้เนี่ยครูพี่เอ็กก็จะมาพูดในเรื่องของการประยุกต์ใช้การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมภายในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ย เราต้องมาทบทวนเนื้อหากันก่อนนะครับว่าประโยชน์ของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมในคาบที่แล้วที่ครูสอนไว้เนี่ยนักเรียนยังจำอยู่ได้หรือเปล่า งั้นเรามาทบทวนกันเลย ประโยชน์ของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ มันจะทำให้มีพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมล่ะครับ ต่อมานะครับเมื่อมีพลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นในวงจรแล้วเนี่ยก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน จึงส่งผลให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ นักเรียน ถ้าเราทำการเพิ่มเซลล์ไฟฟ้าเพิ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยก็จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเราทำการลดเซลล์ไฟฟ้าลงนะครับสมมุติครูเนี่ยต่อเซลล์ไฟฟ้า4เซลล์เนี่ยให้กับมอเตอร์ของเรานะครับ มอเตอร์ของเราเนี่ยก็จะหมุนเร็วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเราทำการลดเซลล์ไฟฟ้าลงทีละเซลล์ทีละเซลล์ทีละเซลล์จนเหลือ1เซลล์เนี่ย ก็คือมอเตอร์ของเราเนี่ยก็จะทำงานได้ช้าลงหรือว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพที่น้อยลงก็คือการหมุนของมอเตอร์ของเราเนี่ยมันก็จะหมุนได้ลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่งไอการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่อเซลล์ไฟฟ้า ให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆเนี่ยมากเกินความจำเป็นเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยชำรุดหรือเสียหายได้นั่นเอง แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราทำการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราน้อยเกินไปนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยก็จะไม่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับนักเรียน ตรงนี้เป็นการทบทวนเรื่องประโยชน์ของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ คราวนี้นักเรียนเนี่ยคิดว่าอะไรบ้างเนี่ยที่เป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมภายในชีวิตประจำวันนะครับ ครูให้นักเรียนเนี่ยคิดในใจประมาณ 5 วินาทีนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยเคยเห็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ย มาจากอะไรบ้างให้นักเรียนคิดเลยนะครับ โอเค นักเรียนน่าจะมีคำตอบในใจไว้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมภายในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้าง นักเรียนจะคิดตรงกับครูบ้างหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็คือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมภายในชีวิตประจำวัน อย่างแรกนักเรียนต้องมาทำความรู้จักกับรางถ่านก่อนนะครับ รางถ่านนักเรียนก็จะเห็นได้เลยนะครับ ตามในภาพด้านซ้ายเลยนะครับ ที่ครูปะวงเมาส์ไว้นะครับ เห็นไหมครับ รางถ่านของเราเนี่ยก็ มันก็จะมีที่ใส่ถ่านนะครับในนี้เนี่ยมันก็จะมีกี่อันครับ 1 2 3 4นะครับ แสดงว่ารางถ่านเนี่ยสามารถบรรจุเซลล์ไฟฟ้าหรือถ่านไฟฉายของเราเนี่ยได้4เซลล์หรือ4ก้อนนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 4นะครับ โดยแต่ละข้างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยขั้วบวกและขั้วลบของมันเห็นไหมครับด้านนี้ก็จะเป็นขั้วอะไรครับ ก็จะเป็นขั้วลบ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ ซึ่งมันก็จะสลับกันนะครับ ซึ่งไอ้รางถ่านเนี่ย เมื่อเรานำถ่านใส่ลงไปในรางถ่านแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเองนะครับทีนี้เราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเนี่ยจากเครื่องใช้ไฟฟ้าของจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร จากภายในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือรีโมทโทรทัศน์นะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเนี่ยรีโมทโทรทัศน์นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้าของเราเนี่ย2เซลล์นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่ง ไอ้2เซลล์เนี่ยมันเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมกันอยู่เห็นไหมครับ ซึ่งเนี่ยก็จะทำให้รีโมทของเราเนี่ยทำงานนั่นเองก็นักเรียนก็จะไปสังเกตได้นะครับ จากรีโมทโทรทัศน์ที่บ้านเราได้เลยนะครับ ถ้าเราทำการต่อเซลล์ไฟฟ้า ใส่ก็คือใส่ลงไปในรางถ่านในรีโมทเนี่ย1อันนะครับ รีโมทของเราเนี่ยก็จะไม่ทำงานนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ เพื่อจะทำให้รีโมทนี้ทำงาน เนื่องจากไอรีโมทเนี่ยต้องการ พลังงานจากถ่านไฟฉายเนี่ย2ก้อนนะครับ จึงทำให้รีโมทนี้ทำงานได้ ต่อมาเลยนะครับก็คือ ไมโครโฟนนะครับ ซึ่งไมโครโฟนเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นได้บ่อยจากหน้าเสาธงที่ครูได้ถือพูดกันนั่นเอง ซึ่ง ท้ายไมโครโฟนเนี่ยมันก็จะ มีถ่านอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราถอดท้ายไมโครโฟนออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นถ่านข้างในเห็นไหมครับ2ก้อน ซึ่งถ่าน2ก้อนเนี่ยก็จะ ต่อกันแบบเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมเช่นกันนะครับ ถ้าเราทำการใส่ถ่านลงไปในรางใส่ถ่านของไมโครโฟนเนี่ยเพียง1อันไมโครโฟนของเราเนี่ยก็จะไม่ทำงาน เมื่อเราพูดใส่ไมโครโฟนเนี่ย ลำโพงของเราเนี่ยก็จะไม่ดังนะครับดังนั้นไอการที่เราเนี่ยใส่ถ่านไฟฉาย2อันเข้าไปในไมโครโฟนเนี่ยก็จะทำให้มีพลังงานไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลเพียงพอจึงทำให้ไมโครโฟนของเราเนี่ยทำงานได้นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อมานะครับก็จะเป็น ไฟฉายของเรานั่นเองซึ่งนักเรียนเนี่ยน่าจะพบเห็นกันบ่อยๆนะครับซึ่งด้านหลังของถ่านไฟฉายเนี่ยมันก็จะมีที่ใส่ ถ่านด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถ่านไฟฉายของเราเนี่ยก็จะต้องใส่ถ่านจำนวน2ก้อนนะครับเพื่อที่จะทำให้ไฟฉายของเราเนี่ยส่องสว่างได้นั่นเองถ้าเราทำการใส่ถ่านเพียงก้อนเดียวไฟฉายของเราเนี่ยก็จะไม่ทำงานหรือว่าไฟฉายของเราเนี่ยจะไม่ส่องสว่างนั่นเองถ้าเราใส่2ก้อนปุ๊บมันก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมซึ่งจะทำให้มีพลังงานเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ไฟฉายของเราเนี่ยสว่างขึ้นนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อมานะครับก็คือเป็นกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะครับกล้องถ่ายรูปนักเรียนเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะมีที่เปิดและก็เป็นที่ใส่ถ่านของเรานั่นเองก็คือใส่ที่ใส่เซลล์ไฟฟ้าของเรานั่นเองเห็นไหมครับก็จะประกอบไปด้วย2เซลล์เช่นกันนะครับถ้าเราทำการใส่เซลล์ไฟฟ้าลงไปในรางใส่ถ่านของ กล้องถ่ายรูปเนี่ย กล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราใส่2ก้อนเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มพลังงานไฟฟ้าหรือเพิ่มกระแสไฟฟ้าเนี่ยทำให้กล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยสามารถถ่ายรูปได้ ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมในชีวิตประจำวันนะครับนักเรียนเรามาดูอย่างต่อไปกันดีกว่า อย่างต่อไปก็คืออันนี้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเลยนะครับก็คือรถบังคับนั่นเองซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรถบังคับที่ ได้ แกะออกมาแล้วนะครับว่าภายในรถบังคับเนี่ยมันมีการต่อเซลล์ไฟฟ้าอย่างไงเห็นไหมครับอันนี้นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าอันนี้ก็จะเป็นรางใส่ถ่านของรถบังคับนั่นเองเห็นไหมครับตรงที่เมาส์ครูวงไว้ซึ่งรางใส่ถ่านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ถ่านเนี่ย3ก้อนก็คือ3เซลล์ไฟฟ้านั่นเองเราจึงสรุปได้ว่าการที่รถบังคับของเราจะวิ่งได้เนี่ยเราต้องใส่ถ่านจำนวน3ก้อนนั่นเองนะครับซึ่งถ่าน3ก้อนเนี่ยคือจะต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมอยู่ด้วยเช่นกัน เมื่อมีพลังงานครบเนี่ยรถบังคับของเราเนี่ยก็จะวิ่งได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมภายในชีวิตประจำวันของรถบังคับนั่นเองครับนักเรียนก็จะไปสังเกตได้นะครับจากรถบังคับหรือรถของเล่นของนักเรียนได้เลยนะครับว่า รถบังคับของเราเนี่ยมีการใส่ถ่านทั้งหมดกี่ก้อนนะครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือเป็นไฟท้ายรถจักรยานนะครับซึ่งอันนี้นักเรียนก็จะพบเห็นได้นะครับตรง ท้ายรถจักรยานนั่นเองนะครับรถจักรยานก็คือภาษาใต้นั่นก็คือรถถีบนะครับรถถีบ ซึ่งมันจะเป็นไฟแลบๆนะครับซึ่งไอเนี้ย ไอไฟเนี่ยไอไฟท้ายรถจักรยานเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมด้วยเช่นกันซึ่งนั่นก็คือการที่เราใส่ถ่านลงไปนะครับจำนวน2ก้อนด้วยเช่นกันนะครับเพื่อทำให้ ไฟท้ายรถจักรยานเนี่ยส่องสว่างเมื่อเราขับตอนกลางคืนเนี่ยคนก็จะได้ไม่ชนเรานั่นเองนะครับนักเรียน โอเคครับนักเรียนเดี๋ยวครูก็จะมาสรุปเนื้อหาที่ครูได้สอนไปทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นการทบทวนเกี่ยวกับประโยชน์ของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือทำให้มีพลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นในวงจรครับ ต่อมานะครับก็คือจะทำให้มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลเพิ่มมากขึ้นในวงจร ด้วยเช่นกัน เมื่อมีกระแสไฟฟ้าและพลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเราทำการเพิ่มพลังงานไฟฟ้าให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมากเกินไป ก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นชำรุดหรือเสียหายด้วยเช่นกันนะครับ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราให้พลังงานไฟฟ้าแก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยน้อยลงนะครับ หรือน้อยเกินความจำเป็นเนี่ยก็จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเนี่ยไม่ทำงานด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งนั่นก็คือประกอบไปด้วยการต่อเซลล์ไฟฟ้าจำนวนหลายๆเซลล์นะครับ ซึ่งตัวอย่างครูก็ยกไปอย่างเช่นก็คืออะไรบ้างนะครับ ก็คือเป็น รถบังคับรีโมทโทรทัศน์ หรือว่าเป็นไฟรถจักรยาน กล้องถ่ายรูป ไมโครโฟนนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะจำเป็นต้องใส่ถ่านจำนวน 2 ก้อนขึ้นไป ซึ่งเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็จะพบเห็นได้ภายในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ ถ้านักเรียนลองไปสังเกตหลังจากจบคาบนี้นะครับ นักเรียน ซึ่งอันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดของเรื่องที่ครูจะพูดในวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวครูก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปทำด้วยเช่นกันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ซึ่งก็จะส่งในวันพฤหัสหน้าด้วยเช่นกันนะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปทำกันทุกคนนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับนักเรียนนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนและก็ทบทวนเนื้อหาทั้งหมดเพื่อไปทำแบบทดสอบของครูให้ผ่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียน